พอดแคสต์ Supersub Thailand วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาคุยกับ อดุลย์ หละโสะนะครับกองกลางของ ลำพูนวอริเออร์นะครับ ตอนนี้ที่เข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับบังดุลนะครับ สวัสดีครับบังดุลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโอ้โหโควิดตอนนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ชีวิต
ครับก็ก็ต้อง ก็ต้องดูแลตัวเองกันกันทุกคนแต่ว่าในในเชียงใหม่ลำพูนในละแวกนี้ก็ยังไปซ้อมบอลเดินทาง ไปลำพูนซ้อมบอลกันได้แต่ว่าคือก็ต้องก็ต้องไม่ได้ออกไปที่ที่ผู้คนเยอะๆครับครับผม
ครับ เชียงใหม่ลดหรือยังเนี่ยตอนนี้ที่ควบคุมอยู่เนี่ย
เอ่อสามสามวันวันนี้ไม่ไม่พบผู้ติดเชื้อครับที่เชียงใหม่
โอ้เนาะดีขึ้นแล้วเนาะ
ครับผมครับก็ดีดีดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับผม
มันมาที่ภาคกลางแทนแล้วนะ
ครับครับครับเพราะว่า
ครับ
ครับครับผม
โอเค ทีมตอนนี้เป็นไงครับ ก็ยังซ้อมปกติ
ก็ก็หลังจากข่าวโควิดก็หยุดไปประมาณ สามสี่ วันครับก็ก็ตอนนี้ก็เรียกกลับมาซ้อมแล้วก็ได้อุ่นเครื่องกับทีมเชียงใหม่ในละแวกนี้ที่ที่ไม่ได้เดินทางออกออกไปไกลมากครับครับ
ครับ อืม ครับ
ครับ
เอ่อสภาพทีมว่าตอนนี้ถ้าถ้าเลขสองก็คือเสริมตัวเข้ามาใช่ไหมเข้านักเตะเข้ามาซ้อมหมดแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับวันนี้ก็ซ้อมกันแล้ว
ก็
หลังจากที่หยุดมา
ครับครับ ครับครับครับ
อืมนะครับ
ครับ
อ่ะเราจะชวนคุยเรื่องของแชมเปี้ยนลีกหน่อยนะครับ เชื่อว่าบางดุลยังไม่เคยเล่นแชมเปี้ยนลีกแน่นอน
ครับผม ครับผมครับครับครับ
อ่ะผมจะพูดถึงทีมเนาะทีมที่แล้วเป็นกติกานิดนึงก็คือ
ครับ ครับ
กลุ่มโซนบนก็คือโซนเหนือ โซนอีสาน
ครับ
แล้วก็โซนตะวันออก
ครับ
โซนเหนือก็มีลำพูนพิษณุโลก
ครับ ครับผม
อีสานก็จะเป็น
อุดรเนี่ย
อุดรกับเมืองเลย
อ่าครับ
ตะวันออกปลวกแดงกับฉะเชิงเทรา
ครับ
บางดุลจะเจอทีมที่พูดเมื่อกี้เนี้ย บางดุลคิดว่า
ครับ
ได้มองทีมอื่นๆไหมเชื่อว่าก็คงไม่ได้ดูครบทุกทีมนะแต่ได้ยินข่าวคราวได้ยินสกงสเกามาไหมครับ
ครับครับ
ว่าเป็นไงบ้างกับกลุ่มโซนที่เราจะต้องแข่งกัน
ครับก็ก็ทุกทีมเขาก็มีทีเด็ดของเขาอยู่แล้วแล้วก็ผมก็เชื่อว่าในรอบนี้มันไม่มียอมใครยอมใครอยู่แล้วมันเป็น Football แมตช์เดียวผมก็คิดว่าทุกคนก็ต้องเต็มที่เพื่อที่จะแบบว่าอ่าเก็บชัยชนะห้าแมตช์ห้าแมตช์รวดให้ได้เพื่อที่ว่าอ่าขึ้นที่สองเลยครับผม
อืม ครับ
ครับ
เป้าหมายทีมก็คือขึ้นที่สองอย่างเดียวนะ
อืม ครับใช่ครับต้องเป็นที่หนึ่งแล้วก็ขึ้นที่สองครับครับ
ครับ ขอเอ่อถามเรื่องใน เกมที่ผ่านมาหน่อยในปีนี้นะฮะที่บังดุลลงไปเล่นในทีสามนะครับ
ครับครับ
มันเป็นยังไงบ้างครับกับโซนภาคเหนือที่เราสัมผัสเราโหเราแบบ
ครับ
เราไม่เคยลงมาเล่นในลีกนี้เนาะเด็กๆหรือ นักฟุตบอลในทีสามมันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ก็พูดถึงความรู้สึกก็คือก็ก็ก็ดีใจเพราะว่าได้ได้มีแมตช์ลงเล่นมากขึ้นเพราะว่าการอยู่ใน Thaileague มันโอกาสเราก็ก็น้อยเพราะว่าเพราะว่าด้วยด้วยอายุด้วยอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เขาก็ใช้เด็กมากขึ้นแต่ว่าพอลงมาเล่น T3 เราก็สามารถอ่าเล่นเป็นตัวแรก ได้ในเกือบทุกๆเกมครับก็ก็รู้สึกว่าเออก็ก็ยังเล่นไหวอยู่ก็ก็ถือว่าดีครับทำให้เรา มีไฟกลับมาเล่นฟุตบอลกันครับ
อืม ในเชิงของเทคนิคของ
ครับ
T3 ครับเป็นไงบ้าง
คือนักบอลที่สามส่วนมากก็เป็นนักบอลที่ดาวรุ่งแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเอ่อ เป็นเป็นพื้นฐานเป็นรากฐานของฟุตบอลไทย อย่างหนึ่งเลย แล้วก็ผมคิดว่าใน
อืม
T3 เนี่ยมีมีนักเตะหลายคนที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีแล้วก็สามารถขึ้นไปเล่น Thaileague ได้ในอนาคตครับ แล้วก็ผมคิดว่าใน T3 เนี่ยแน่นอนว่าบางทีมมันอาจจะเป็นกึ่งอาชีพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสนามการ
อืม
อ่าอ้องแต่งตัวหรือการจัดการแข่งขันเพราะว่าด้วยงบประมาณด้วยอะไรเงี้ยผมคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มันก็ต้องเริ่มแล้วก็ต้องต้องเดินไปข้างหน้าเพื่อเราพัฒนาฟุตบอลไปด้วยกันครับครับ
ครับหลายทีมให้ลำพูนเต็งของ กลุ่มเหนือผมก็ยังให้ลำพูนเต็งนะความรู้สึกนี้ในทีมรับรู้แล้วมันเป็นยังไงครับ
ครับ อืมก็ก็ คำว่าเต็งมันก็รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็รู้สึกภูมิใจด้วยเพราะว่าเราค่อนข้างลงทุนสูงใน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 ปีนี้แล้วก็ผมคิดว่าแต่ว่าหลายคำว่าเต็งนี้มันอาจจะกดดันมาที่ทีมลำพูน
อืม อืม
กดดันมาที่โค้ชแล้วก็ ทีมนักเตะด้วยผมคิดว่าเราก็ต้อง ทำให้ดีที่สุดเพื่อที่ว่าให้เป็นอย่างที่เขาวางไว้ได้แล้วก็ต้องให้แฟนบอลเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถเป็นทีมเต็งแชมป์ได้ครับ
ครับ ในกลุ่มโซนบนเนี่ยถ้าเข้าหนึ่งสองใช่ไหมฮะก็น่าจะเข้าหนึ่งเนี่ยน่าจะเลื่อนชั้น แต่ถ้าเข้าสองเนี่ยเข้าอันดับสองเนี่ยต้องไปชิงกับโซนล่าง
ครับผม ครับ
ซึ่งผมดูโซนล่างนะโอ้โห
ครับ ครับ
ผมผมมองไปที่เมืองกาญอะนะ
ครับครับ
<laughs> ทั้งทีมเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับผม ครับ
บางดุลน่าจะเคยเจอมาแล้วแหละ
ครับครับครับ
เออของเมืองกาญนะครับแล้วก็ราชประชาอีก
ครับ ครับ
มอง
ครับ
ฝ่ายตรงข้ามนะครับกับโซนล่างตรงนี้
อืมอ่าฝั่งนู้นค่อนข้างที่จะ แข็งแล้วก็อ่าเป็นทีมที่ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างลงทุนสูงพอๆกับลำพูนเลยผมคิดว่า
อืม อืม
ฝั่งนู้นเป็นเป็นเป็นงานที่ยากแล้วก็มีหลายทีมที่ที่ฝั่งโซนนี้ที่ค่อนข้างที่บอกว่าม้ามืดไม่ว่าจะเป็นราชประชาหรืออะไรก็ดีสงขลาก็ดี
ครับ
ผมคิดว่าน่าน่าจะเป็นเกมที่หนักค่อนข้างค่อนข้างหนักอยู่ครับฝั่งนี้ครับผม
อ่ะพอประมาณสำหรับรอบแชมเปี้ยนลีกฝากแฟนบอลลำพูนเลยครับช่วงนี้ก็ ต้องก็คงต้องแข่งปิดนะถ้ากลับมาได้จริงนะเพราะตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ในเดือนนี้นะครับ
อืม ครับก็ก็ตอนนี้ก็รอทางสมาคมเขา อ่ายื่นเรื่องไปยังสคบครับให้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 เขาตัดสินใจในเรื่องการแข่งขันแบบปิดผมคิดว่า
ครับ
Football มันน่าจะแข่งกันได้แล้วก็ผมอยากให้กลับมาแข่งเร็วๆเพราะว่า
อืม
ฟุตบอลถ้ามันยิ่งแช่ไว้นานเนี่ยจะกระทบในการแข่งขันในลีกปีหน้าการจัดลีกปีหน้ามันก็ยิ่งแย่ไปใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสปอนเซอร์แล้วก็
อืม
หลายๆทีมก็มีงบประมาณจำกัดผมคิดว่าถ้าถ้ายิ่งยืดเยื้อไปทำให้ หลายๆทีมอาจจะไม่พร้อมในการที่แบบว่ากลับมาสู่ลีกในปีหน้าผมคิดว่าน่าจะหนักอยู่ครับถ้าไม่รีบแข่ง
อืมครับสุดท้ายครับ
ครับผม
ถ้าสมมุตินะได้เลื่อนชงเลื่อนชั้นเนี่ย
ครับ
ยังมีการคุยกับบอร์ดบริหารไหมครับว่า อยู่ต่อหรือว่าในใจบางดูลเนี่ยยังอยาก ช่วยทีมต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้เคยคิดไว้ยังครับ
ครับครับก็ก็ครับครับครับก็ ก็ตอนนี้ก็มีความสุขดีกับที่ลำพูนนะครับแล้วก็ผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นพี่ตาลบอสตาลเองแล้วก็โค้ชเองเขา
ครับ
ค่อนข้างให้เกียรติกับผมแล้วก็เอาที่ผมสบายใจผมก็รู้สึกค่อนข้างอบอุ่นกับกับที่ลำพูนนะครับส่วนในเรื่องของปีหน้านั้นผมผมวางเป้าหมายไว้ว่าจะเรียน B license เป็นเป็น choice แรกก่อนเพราะว่าผมผมไม่อยากให้มันรอนาน
อืม อืมอืมอืม
อยากเพราะว่าจบ C มาแล้วผมก็อยากจะตั้งเป้าหมายให้มันจบ B license แล้วก็ B license มันก็ต้องไปเรียนเดือนหนึ่งแล้วเรายังไม่รู้ว่าเขาจะเปิดได้เดือนไหนเพราะว่าติดโควิดอะไรด้วย
ครับ อืม
คือเป้าหมายผมก็ก็อยากจะเรียน B ให้เร็วที่สุดแล้วก็ในเรื่องของถ้าเรียน B แล้วถ้าสมมติว่าลำพูนเขาเปิดโอกาสให้ผมได้เรียน B แล้วก็ให้เวลาผมไปเรียน
อืมอืม
B แล้วก็กลับมาไม่มีปัญหาอะไรผมก็คิดว่าน่าจะอยู่ลำพูนต่อได้ก็ก็ทุกอย่างมันมันโอเคมัน happy ครับผม
โอ้นี่ถือข่าวถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะแต่ก็ต้องเอาดีไว้ก่อนเลยเนาะตอนนี้อะนะโอ้โอกาสมันยากด้วย
ครับผม ครับครับ ครับครับครับ
ครับอ่าประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับมันดุลอดุลลาโสะนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ